Sup guys, welcome to PoppyZaa Channel ตอนนี้ก็อยู่ในเกม zooba ในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่อง patch นะครับ มันมี patch อันนึงที่มันเพิ่งถูกปล่อยออกมาเมื่อวันที่ 19 เนี่ยฮะ ก็จะมีการปรับ balance ทั้งหมด 3 ตัวละครด้วยกันนะฮะ ก็จะมีเจ้าช้างนะครับ ก็คือตัวนี้ แล้วก็มีเจ้านกยูงเนาะตัวนี้นะครับลาฟี่ แล้วก็จะมีเจ้า ตัว จระเข้ก็คือเจ้าตัวนี้ดอนน่านะฮะ บอกได้เลยว่า น่าจะปรับน่ากลัวอยู่พอสมควรนะ มา เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูอ่ะอันนี้เพื่อนเล่นดอนน่านะครับงั้นผมขอเล่นเจ้า ช้างก่อนละกันนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในนี้นะฮะ โอเคเรามาอธิบาย patch กันไปด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่ง patch ของเจ้าตัวช้างนะที่ถูกปรับนะฮะก็จะมีทั้ง skill ที่เป็น skill active ที่ถูกปรับหลายอย่างเลยนะมีในส่วนที่มีการปรับนี้มีทั้งหมด 5 ส่วนด้วยกัน ก็คือมีเรื่องของ skill อาวุธ เลือด แล้วก็ความเร็วในการเดินนะเรามาดูความเร็วที่เขาบอกว่าความเร็วมันเพิ่มขึ้น 4 4 เป็น 4.3 นะฮะก็ถือว่าเพิ่ม แล้วก็ระยะของเจ้าปืนลูกซองเนี่ยก็เพิ่ม มาดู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  เฮ้ย โอ้โห มันเพิ่มน่ากลัวมาก เพิ่มน่ากลัวมาก แล้วก็ damage ของเจ้าหอกเนี่ยเพิ่มนะครับ ไม่ได้เพิ่มระยะ แต่ว่าเพิ่ม damage นั่นเอง เฮ้ย เพิ่มน่ากลัวมาก แล้วก็อันสุดท้ายครับก็คือ skill ดูดนะฮะ ที่เพิ่มอย่างน่ากลัวเหมือนกัน แล้วมันก็แย่งของอีนิกนี่แย่ง ดูมันแย่ง ขยันแย่งจริงๆเลย เราให้ดูว่ามันดีขึ้นยังไงนะฮะ คือลูกซองนี้น่ากลัวไปเลยนะ ผมรู้สึกนะ โอ้โห แล้วยิงได้2นัดด้วย my god my god เออ เวล16เวล16ใช่ไหมเวล16ยีราฟตายแน่เกตายเด้เกตายเกตาย เกตายไปไหน ดูดดูดจุ๊บจุ๊บดูดจุ๊บจุ๊บดูดจุ๊บจุ๊บ ไอเนี่ยตายก่อน <laughs> โอ้ skill ถือว่าดีนะ ถูกปรับเจ้าตัว Air Hydro เนี่ย ก็คือ มันเป็นในส่วนของ skill active ที่เป็นการดูดนะครับ มันจะเพิ่มระยะ ไม่ใช่เพิ่มระยะ เพิ่ม อะไรนะ เพิ่ม duration อ่ะ ก็คือเพิ่มนานขึ้น ใช้ได้นานขึ้น เขาเรียกว่าอะไรวะ เพิ่มระยะเวลา เพิ่มระยะเวลา แล้วก็ มันอาจจะไม่ค่อยดีตรงที่ว่ามันปรับ cooldown ให้นานขึ้นด้วย แต่ว่าความกว้างเนี่ยมากขึ้น แล้วก็ดูดได้แรงขึ้น มันอาจจะไม่ได้แรงเท่ากับตอนที่มันออกมาใหม่ๆอะแต่มันก็แรง แต่ผมก็มองว่ามันยังแรง ถ้าเทียบกันนะ เอา ผมเก็บยาครับผมจะไม่ให้มันได้ยาไป ไปไหนจ้าโอ้โหช้างแม่งน่ากลัวมากเลยว่ะ มา ดูดจะดูดจุ๊บจวบ ดูดจุ๊บจวบแล้วก็ฟัน จะ เฮ้ยมันใช้โปรมันใช้โปรคนใช้โปรตายว้ายคนใช้โปรตายว้าย ว้ายแฮกทั้งทีแฮกแล้วตายคืออะไรอ่ะ เฮ้ยช้างแม่ง comeback ว่ะ ช้างแม่ง comeback ว่ะช้างแม่ง comeback ว่ะช้างแม่ง comeback ว่ะ ของยังไม่ครบเลย ช้างแม่งโหดอย่างโหดอ่ะอย่างโหด โอ้ยโอ้ยโอ้ย แกระเบิด3ลูกแล้วยังไงดูดได้ครับดูดมานี่ดูดจุ๊บจวบ เราก็ดูดจุ๊บจวบดูดจุ๊บจวบ โหดจริงโหดจังดูดจุ๊บจวบแล้วก็ยิง อุ้ยช้างแม่งกลายเป็นตัวโปรดไปแล้วตอนนี้ว้าย อายาอายาเรียบร้อยล่วงไปแล้ว เฮ้ยจะเก็บเลือดเหรอ ไอ้นี่ยังอยู่อีกเหรอเนี่ยเวล16ไงฮะ ยังอยู่เหรออยู่นักใช่ไหมไปไหนไม่ต้องไปมาใกล้ๆอยู่ใกล้ๆไปไหนไม่ต้องไป ช้างมัน comeback เอาสักตัวหนึ่งเอาทางนี้ทางนู้นทางนี้ที เอาไอ้นี่ก่อนแล้วกัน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 เก็บครับเก็บยา ขอเก็บหอกหน่อย น้ำเนิ้มไม่ได้ดูดเลยนะ มานี่มาใกล้ๆโจ๊ะโจ๊ะแล้วก็โจ๊ะเหลือเต่าครับเต่า เต่าเต่า โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะเรียบร้อยโอ้โหยังโหดช้างแม่งโหดจริง ผมพูดเลยชอบมากเลย <laughs> ตัวถัดมานะที่ไม่พูดไม่ได้ก็คือเจ้าตัวนกยูงนั่นเองนะครับหรือว่าลาวีนะ ลาวีมีการอัพ เพิ่มขึ้นมาในเรื่องของ skill active อย่างเดียวนอกนั้นไม่ได้ถูกปรับอะไรนะครับ ในส่วนที่ถูกปรับขึ้นมาก็คือระยะของ skill เนี้ยครับเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยว มึง มันยาวไปวะ <laughs> range มันเพิ่มจาก18เป็น24ความกว้างเพิ่มจาก3เป็น5ไอความกว้างเนี่ยผมไม่ได้สนใจหรือว่าระยะเนี่ยไม่ได้สนใจแต่ผมงงว่ากดปุ๊บ มึงมองเท่ากับยีราฟเลยนะครับ ฮัลโหล งี้ยีราฟก็ไม่ต้องใช้ดิหมายถึงว่าไม่ต้องใช้ในการสอดมองอ่ะเพราะว่าลาวี่มันมองได้ดีกว่าดูดิ ฮัลโหล ฮัลโหลครับฮัลโหล เอาเป็นไรอะเป็นไรอะเราเป็นไรอะเรานี่ ไม่ต้องยิงโดนหรอกเราอะไม่ต้องยิงโดนแต่โดนเรายิงแน่นอน โดนไปแล้วหนึ่งอาจจะชุบเพื่อนเหรอชุบเพื่อนชุบเพื่อน โดนเรียบร้อยล่วงไปแล้ว เดี๋ยวเราให้เราเพื่อนเก็บนะไออาวุธเนี่ย เพราะว่าเราไม่จำเป็นนะครับให้เพื่อนเก็บ เก็บไปสิเก็บไปสิ เก็บไปสิ ไม่เอาเหรอเก็บไปเก็บไป อ่ะเก็บเอาก็ได้ นี่คือการเล่นที่ดีนะฮะแบ่งปันกันนะครับ พอมันอยู่ในที่เดียวกันเรารู้จักกันเนี่ยมันก็จะอย่างนี้แหละ เนี่ยเอาไว้ดูระยะทาง โดน โดนน่าจะบอทนะซะส่วนใหญ่เพราะว่าตัวนี้แรงผมไม่ได้เยอะ ล่วงไปละ อันนี้บอทแหละการเล่นแบบเนี้ยใช่เลย โดนคำรามเฉย เฮ้ยระวังระวังอ่ะ โอ้โห โอ้โห ยิงแรงซะด้วยเราเดี๋ยว เราก็ยิงแรงเราก็ยิงแรง เราก็ยิงแรงเราก็ยิงแรงแรงแรงก็แย่แล้วจะตาย ลืมใช้ skill ตัวเอง โอ้ตายแล้วตายตายตาย ตายตายตายมันเป็นตัวหนึ่งที่เล่นยากนกยูงเนี่ย เดี๋ยวไว้ค่อยทำไกด์จริงๆผมบอกเลยว่าเล่นยากแต่ว่า เพื่อนเราเลเวลเยอะ <laughs> โดน คือมันน่าจะปรับ speed ให้มันเร็วกว่านี้หน่อยรู้สึก speed มันน้อยไปหน่อย โอเคเอา skill ใส่ คือ skill มันไม่ได้เป็น skill เชิงโจมตีนะฮะสำหรับเจ้าไอตัวเนี่ยลาวี่เนี่ย มันเป็น skill ที่แบบว่า ทำให้ศัตรูเนี่ยเล็งได้ยากขึ้น แต่กูจะตายแล้ว ต้องเพ่นก่อน ตาย <laughs> โอ้ยเวล14เวล14ฉัน นี่เนี่ย จะได้ไม่ต้องยิงให้โดน แล้วทุกคนแม่งมีอาวุธ regen อ่ะอ้าย ไม่ให้เก็บครับ ไม่ให้เก็บครับ ยิงไม่โดนแน่แกยิงไม่โดนแน่ โอ๊ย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  โอ๊ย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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เฮ้ยชุบน่าจะ cooldown เสร็จแล้วล่ะเออ โอ้โหแม่งยังกดใช้ skill ไม่ทัน จะล็อก skill ซะหน่อยล็อกไม่ทัน เอาว่ะ16กับ17ตัวหนึ่งก็แทงอีกตัวหนึ่งก็แทง แทงว่าเพื่อนกูจะตายไปเนี่ย <laughs> เอาว่ะแทงต่างคนต่างแทง โอ้โอ้เดี๋ยวอย่าเพิ่งตายนะ อย่าเพิ่งตายนะล็อกไม่ให้มันยิงโดนล็อกไม่ให้มันยิงโดน ล็อกไม่ให้มันยิงโดนล็อกไม่ให้มันยิงโดนยิงไม่โดนดิยิงไม่โดนดิเอาล็อกอีกทีนึงเอ้ยไม่โดนเอ้ยล็อกโดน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 อยู่โดนอยู่ ตายแน่ตายแน่เวล17ตายโอ้ยมันยังมีเลือดอยู่อีกอันนึงอ่ะกดเลือดให้เพื่อนหน่อย ล็อกไม่ให้โดนไม่ให้ยิงโดนมันนี่มันยิงมั่ว ดูเดือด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  ล็อกอีกทีนึงล็อกอีกทีนึงโอ้ยลวกแต่เพื่อนมีชุบครับ เอาดิเอาสิเอาสิ เอามันต้องโดนมันต้องโดนแล้วจังหวะนี้ ล็อกอีกทีนึงล็อกโอ้โหแม่งเอ้ย <laughs> มันมีไอ้นั่นอ่ะ โอ้โห ไอ้ปาสเตอร์แม่ง มันใส่อะไรมาอ๋อปาสเตอร์กระดูดเลือด ลาวี่ไม่ได้อัพมาเยอะนะครับมันก็ประมาณนี้แหละมันก็เล่นได้ประมาณนี้เต็มที่แล้วจริงๆแล้วก็ของผมก็ยังไม่ได้มี item เยอะที่จะไปเปลี่ยนอ๋อมีแล้วนี่หว่านี่เสียงว่าเพิ่งมาเนี่ยขึ้น new <laughs> เสียงว่า item เพิ่งได้ไอ้บ้าเอ้ย แต่ไม่เป็นไรเราใช้เสื้อหมอดีกว่าเพราะว่าเราเวลน้อยนะฮะเราจะตายเร็วกว่า มาอีกตัวหนึ่งดีกว่าครับก็คือเจ้าตัวดอนน่า ดอนน่ามีอะไรดีเหรอครับ ดอนน่าก็ถูกปรับทั้งหมด 4 อย่างด้วยกันนะครับ มี skill active นะครับ ก็คือ skill กัดนะครับ แล้วก็ skill passive ลูกซอง แล้วก็ ตัวธนูนะครับ ซึ่ง skill active นะครับ จะถูกปรับโดยการที่แบบว่าเราสามารถกด skill ระหว่างเดินได้นะครับ อันนี้คืออันแรก อันที่ 2 ก็คือ cancel ก่อน cancel ได้ปะโอเค cancel ได้ อ้าว cancel ไม่ได้ อันที่ 2 ก็คือ damage เพิ่มขึ้นจาก 300 เป็น 450 แล้วก็ ในระหว่างการกดเนี่ยครับ skill จะเร็วขึ้น ชุบได้ไม่เป็นไรเพื่อนอะ กัดทีนึง แล้วยังไง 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 นะฮะเนี่ยครับ นี่คือข้อดีครับ ก็คือระหว่างกดเนี่ยครับปื๊ดมันเร็วขึ้นนะฮะ แล้วก็ damage เพิ่มขึ้น แล้วก็ระหว่างกดเนี่ยก็สามารถเดินได้นะครับ อันนี้คือ skill active ของดอนน่าที่ถูกเปลี่ยนไปนะครับ passive ก็คือเวลาว่ายน้ำครับ เวลาว่ายน้ำครับ มันจะไม่ทิ้งร่องรอยแล้ว เมื่อก่อนมันจะมีร่องรอยในการว่ายใช่ไหมตอนนี้คือแบบพรางตัว 100% เหมือนกิ้งก่าเลยนะครับผม อีกจุดหนึ่งที่ถูกปรับก็คือ ธนูนะครับ cooldown เร็วขึ้น cooldown เร็วขึ้นนะครับ โอ้โห cooldown เร็วขึ้นถึง1วิเลยนะ แล้วก็แน่นอนครับ ปืนลูกซองระยะไกลขึ้นนะครับ นี่ลูกซองเงินนะ <laughs> โอ้ระยะไกลขึ้นมาก จาก7เป็น10นี่ถือว่านับเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ถือว่าเยอะนะ มา แต่ช้างแม่ง comeback จริงว่ะ ผมพูดเลย ช้างแม่ง comeback จริง ไม่รู้ละสิว่าเราอยู่ไหนแกจะมองไม่เห็นเราทั้งนั้น ฮึบ เอออยากได้ธนูอ่ะโดนเวล7แย่งไปแล้ว ตายแน่เก กัดแม่งเลย กัดแม่งเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าระวังระวังช้าง เก็บของ <laughs> เก็บของเก็บของ เฮ้ยช้างตัวนี้ยังไงมันยังไงช้างตัวนี้ช้างตัวนี้มันยังไง ไม่ชุบนะ ต้องซัดช้างก่อนช้างน่ากลัวมากตอนนี้กลายว่าช้างแม่งน่ากลัวไปเลยนะเอ้ยช้าง ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า อ้าว skill bug <laughs> เมื่อกี้ผมกดแล้วมัน bug อะไรดี อะไรดี <laughs> เมื่อกี้ผมกดแล้วกดยิงกดกัดแล้วมันไม่เข้าไม่กัดคืออะไรแล้วมันก็ยืนนิ่งแล้วก็ขยับตัวไม่ได้ คืออะไร rebalance ยังไงให้ bug ครับ <laughs> เฮ้ยแต่เห็นครั้งเดียวเองไม่เป็นไรหรอก <laughs> เรามาปิดฉากด้วยจระเข้กันดีกว่า เพราะว่ายังอันนี้อยู่ยังไม่พอใจ <laughs> ผลงานเมื่อกี้ สู้กันแทบตายโอ้โหอะไรวะมา บอกได้เลยว่ามันก็ถูกปรับเยอะอะแต่ว่า MVP จริงๆใน patch เนี้ยผมว่าช้างแม่ง the best จริงๆนะ แต่จระเข้ก็ถือว่าดีขึ้นมาเยอะดีขึ้นมาเยอะ มา โอ้ยเวล16อีกแล้วเวล16อีกแล้วเดี๋ยวขอเก็บธนูทองก่อน ดูดมาดูดเข้ามาอย่างนั้นแหละดูดจุ๊บจุ๊บดูดจุ๊บจุ๊บ <laughs> ยาต้องมาแล้วล่ะ ในนี้มีนะ กัดก่อน กัดแล้วยิงกัดแล้วยิง โอ้โหโดน skill ของ อีลาวีไป ยิงไม่ได้เลย ไม่เสี่ยงยิงเลยแหละ พูดง่ายๆ แต่อันนี้ได้โยกัด ล่วงแล้วล่วงแล้ว สวยงามมาก สวยงามมาก ในนั้นมีในนั้นมีในนั้นมี เฮ้ยเวลน่ารักจังเลเวล9โอ้โห โดนยิงใส่ซะก่อนไม่เป็นไรไปข้างล่างดีกว่าไปข้างล่างดีกว่า กัดโดนกัดโดนเลือดเลือดเดี๋ยวเอาเลือดก่อน โอ้โหไม่มียาแล้วอะไม่มียาแล้วอะไม่น่าไหวไม่น่าไหว ไม่น่าไหว ไม่น่าไหวไม่มียาแล้วเดี๋ยวโอ้ยโดนโอ้โหโดนถล่มยับเลย งานงอกแล้วเนี่ย เอาทุก skill ที่มีนะใช้ให้หมดเลย โอเคโอเคมีเวลาได้เก็บของแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ มาแล้วเรามากับเพื่อนละ เรามาช่วยกับเพื่อนละ ตราบใดที่เรายังมี skill ดูดเลือดนะฮะเราก็จะดูดจุ๊บๆนะครับเฮ้ยฆ่าแพนด้าก่อนผมว่าต้องฆ่าแพนด้าก่อน ฆ่าใครก่อนก็ได้ตอนนี้ <laughs> กัด โดนไปไหนจะถอยไปไหนโดนโดนมันพ่นหมึกใส่มันพ่นหมึกใส่ อยู่แถวนี้ไหมอยู่นี่ใช่ไหม โอ้ตาย โดนระเบิดไฟโอ้ยตายเลยโอเคพอนะฮะ คือทีมมัน3คนแต่ผมมี2คน <laughs> คนออนก็อยู่2คนแต่ถ้ามี3คนน่าจะดีกว่านี้โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ part หน้านะครับ See ya สวัสดีครับ